สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของหัวหน้างานนะครับแต่เป็นเรื่องของหัวหน้างานกับบทบาทหน้าที่ต่างๆในองค์กรเรามาดูนะครับว่าบทบาทนะครับหน้าที่ของหัวหน้างานเนี่ยมีต่ออะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับเป็นบทบาทหน้าที่ต่อผู้บังคับบัญชาคนเป็นหัวหน้างานต้องมีหัวหน้า ระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนั้นเรามาดูนะครับว่าหัวหน้างานนะครับ มีบทบาทหน้าที่ต่อผู้บังคับบัญชาอย่างไรอันแรกเลยก็คือการรับนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จ นะครับแล้วก็ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ทำการรายงานผลการทำงานด้วยนะครับเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยนะครับ ข้อของศึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็การรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับหลายๆที่ก็ขาดไปนะครับมันต้องมีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่3นี่คือต้องดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับภายในหน่วยงานของตัวเองหรือภายใน department หรือแผนกของตัวเองนะครับข้อที่4ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับตอนนี้เรามาดูบทบาทหน้าที่ของ หัวหน้างานนะครับที่มีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาบ้างนะครับเรามาดูนะครับว่าต่อผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับหัวหน้างานมีบทบาทอะไรบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้ต่อผู้บังคับบัญชาพอรับนโยบายมาแล้วนะครับ ตัวหัวหน้างานก็ต้องถ่ายทอดนโยบายนะครับของ Department หรือของแผนกหรือของหน่วยงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาได้รับทราบด้วยนะครับเราก็ควบคุมนะครับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานและที่สำคัญนะครับคนเป็นหัวหน้างานเนี่ยต้องสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานแล้วก็สร้างบรรยากาศ ในการทำงานที่ดีด้วยคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับต้องทำตัวเองให้เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับต่อ ในการทำงานหรือต่อผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยและที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการให้ความรู้ฝึกอบรมนะครับหรือการเป็นโคชชิ่งนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพในการทำงานของลูกน้องของตัวเองแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับลูกน้องที่ปรึกษาผมบอกแล้วก็จะมีเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของการทำงานการทำงานนี่เราโชะได้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของส่วนตัวเนี่ยเราอาจจะต้องให้ทางลูกน้องหรือคนที่มาปรึกษาเนี่ยต้องตัดสินใจเองเราเพียงนะครับอาจจะให้แนวคิดนะครับหรือความคิดนะครับว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างนะครับแล้วก็การประเมินผลการทำงานของลูกน้องนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับบทบาทนะครับหน้าที่ของหัวหน้างานที่มีต่อผู้ร่วมงานนะครับผู้ร่วมงานนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการประสานงานนะครับให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับหรือทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะให้ดีนะครับแล้วก็หรือมีการปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อื่นเมื่อจำเป็นนะครับอันนี้คือหัวหน้างานกับบทบาทหน้าที่ต่างๆในองค์กรนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบครับก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ